ดีค่ะนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับวิชาภาษาไทยนะคะ เรียนพิเศษภาษาไทย เรามีนัดกันก็คือเรียนเรื่องหน่วยที่สามการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ และการอ่านเร็ว เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ ไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่สิบสามเรื่องที่สามหน้าที่หนึ่งร้อยเก้านะคะ เรามาดูความหมายของการอ่านจับใจความนะคะ การอ่านจับใจความหรือเรียกง่ายๆว่าการอ่านแล้วย่อเรื่องได้ ทำไมเราถึงต้องเรียนการอ่านจับใจความ อ่ะครูยกตัวอย่างว่าสมมติว่า นักเรียนเนี่ยกำลังจะสอบ นะคะ สอบกลางภาคแล้วก็คือสอบกลางภาคพร้อมกันหลายๆวิชา วิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ สังคม ภาษาอังกฤษ เป็นต้น หลายๆวิชาเนี่ย ถ้าให้เราอ่านทุกเล่มของอาจารย์อะของคุณครูแต่ละคนนะคะ ปรากฏว่านักเรียนสามารถ จำเนื้อหาของแต่ละเล่มได้ไหมคะ จำทั้งหมดเลย ทุกวิชา เพราะว่ามันสอบพร้อมกัน นักเรียนก็จะต้องอ่านหนังสือพร้อมๆกัน ใช่ค่ะ นักเรียน ครูก็ด้วยนะคะ เราไม่สามารถจำเนื้อหาทั้งเล่ม ของในแต่ละวิชาได้ เพราะฉะนั้น การอ่านจับใจความก็คือการย่อเอาเฉพาะใจความสำคัญของแต่ละเรื่อง นะคะ จดบันทึกลงในสมุด เพื่อให้เราเนี่ยสามารถกลับมาทบทวนการอ่านจับใจความที่เราย่อไว้เนี่ย ให้สั้นลง เนื้อเรื่องสั้นลงง่ายต่อการจำ เพราะฉะนั้นนะคะ การอ่านจับใจความหมายถึงการที่เราอ่านเรื่องเต็มที่มีจำนวนหน้าเยอะๆ แล้วย่อให้สั้นลง เอาเฉพาะใจความที่สำคัญมาเขียนนะคะ อ่ะ เรามาดูความหมาย อ่านจับใจความหรือการอ่านในใจเป็นการอ่านจับใจความสำคัญของเรื่อง ใจความสำคัญของเรื่องคืออะไร คือสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของเรื่อง ในย่อหน้า ซึ่งใจความสำคัญนะคะ มีเพียงหนึ่งย่อหน้า มันอาจจะอยู่ตรงตอนต้น ตอนกลาง หรือว่าตอนท้ายของหนังสือเรื่องนั้นๆก็ได้ ซึ่งผู้อ่านจะต้องสังเกตนะคะ อ่ะ ซึ่งผู้อ่านจะต้องสังเกต เดี๋ยวนะ ขอปากกาแป๊บหนึ่ง อ่ะ ซึ่งผู้อ่านจะต้องสังเกตนะคะ แล้วก็พิจารณาให้ดี ในชั้นนี้นอกจากจะเป็นอ่าอ่านจับใจความแล้วนักเรียนควรฝึกแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น วิเคราะห์ความ ตีความ สรุปความ และรู้จักนำความรู้ และความคิดในเรื่องนั้นไปตัดสินใจแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต ไม่ใช่แค่ใช้กับการสอบนะคะ เราอาจจะอ่าน หนังสือประกอบการตัดสินใจเพื่อลงทุนอะไรบางอย่างในอนาคต เราก็สามารถวิเคราะห์และก็ตีความได้นะคะ หลักการอ่านจับใจความ นะคะหนึ่งเลย ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจนว่าอ่านเพื่ออะไรอ่านเพื่อความรู้ความเพลิดเพลิน หรือว่าวิเคราะห์เจตนาของผู้เขียนนะคะสองควรจะสำรวจส่วนประกอบของหนังสือแบบคร่าวๆ เช่น ชื่อเรื่องนะคำนำนะสารบัญนะนะคะสามทำความเข้าใจลักษณะของงานเขียนว่าเป็นงานเขียนประเภทใด เช่นนิทาน เรื่องสั้นสารคดีหรือว่าบทความนะคะ อ่ะสี่ใช้ความสามารถทางด้านภาษาแปลความหมาย แล้วก็ประโยคในข้อความต่างๆ และห้าใช้ประสบการณ์หรือว่าภูมิหลังที่เรามีความรู้อยู่ในการ ประกอบการอ่านนะคะ ต่อมาขั้นตอนการอ่านจับใจความคือหนึ่งอ่านเรื่องคร่าวๆ เพื่อให้ความรู้ที่อ่าน ว่าเรื่องที่เราอ่านเกี่ยวกับอะไรมีจุดประสงค์ สำคัญคือเรื่องอะไร และค่อยรอบที่หนึ่งอ่านแบบผ่านๆนะคะ อ่านแบบรวดเร็ว รอบที่สองเราจะมาอ่านแบบละเอียด เพื่อทำความเข้าใจให้ชัดเจน สามอ่านซ้ำตอนที่ไม่เข้าใจและตรวจสอบความเข้าใจในบางตอนเท่านั้นนะคะ และสี่เรียบเรียงใจความของเรา อ่ะเรียบเรียงใจความสำคัญออกมาเป็นภาษาของตัวเองนะคะ ก็คือขั้นตอนการอ่านจับใจความหนึ่งอ่านเรื่องคร่าวๆนะคะ อย่างรวดเร็วหนึ่งรอบ โดยอ่านในใจ สองเราอ่านเฉพาะจุดที่เราคิดว่ามันสำคัญ สามถ้าเราไม่เข้าใจนะคะ ตรงย่อหน้าไหนหรือวรรคไหน เราสามารถกลับเข้ามาอ่านในตอนนั้นๆให้เข้าใจ และสี่เรียบเรียงความสำคัญของเนื้อเรื่องที่เราอ่านออกมาเป็นความเข้าใจของตนเอง อ่ะไป ต่อมาเมื่อกี้อ่านการอ่านจับใจความใช่ไหม ตอนนี้ก็คือ การอ่านเร็ว การอ่านเร็วเหมือนที่ครูบอกค่ะ หนึ่ง อ่านหาสาระสำคัญนะคะ โดยอ่านเฉพาะประโยคแรกหรือประโยคสุดท้ายของย่อหน้า ซึ่งเป็นใจความสำคัญ อ่ะสอง อ่านแบบกวาดสายตาไปอย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องอ่านทุกคำ เราอาจจะอ่านข้ามคำหรือว่าข้ามตอนที่อ่า เรารู้สึกว่ามันไม่สำคัญไปเลย แล้วก็อ่านแบบผ่านๆหนึ่งรอบ นะคะ โดยการอ่านแบบชำเลืองมอง กวาดสายตาไปทั่วกระดาษ เพื่ออ่านรายละเอียดคร่าวๆ ต่อมานะคะ มีสมาธิในการอ่าน ไม่อ่านออกเสียง ไม่ขยับริมฝีปาก ไม่ชี้อ่าไม่ใช้นิ้วชี้นะคะ ตามหนังสือหรือตามบรรทัด เคลื่อนไหวสายตา จากซ้ายไปขวาและพยายามปรับปรุงการเคลื่อนไหวของสายตาให้รวดเร็ว ห้า ฝึกอ่านข้ามคำ โดยข้ามคำหรือวลีที่ไม่สำคัญ อ่านเฉพาะข้อความที่สำคัญอย่างรวดเร็วนะคะ ฝึกฝนการอ่านด้วยวิธีข้างต้นสม่ำเสมอ และเจ็ดกำหนดเวลาในการอ่านและก็บันทึกความก้าวหน้าของอัตราการอ่านเร็วในแต่ละครั้ง นักเรียนคะ การอ่านจับใจความหรือการอ่านเร็วนะคะ เราจะใช้เรื่องที่ใช้ในการอ่านก็คือข่าว เรื่องสั้น ประวัติของตัวละครในวรรณคดี สารคดี งานเขียนประเภทโน้มน้าว เรามาดูกันเลย อันนี้เป็นข่าวนะคะ ในหนังสือของนักเรียนมี ครูจะไม่อ่านหมดนะคะ ครูจะยกตัวอย่าง ผลการทดสอบการศึกษาเด็กไทยป สาม อ่านไม่ผ่าน สามจุดเจ็ด หมื่นคน ตกข้อเขียนอีก เก้าจุดสาม หมื่น สมมติว่าเราอ่านเรื่องนี้ไปแล้ว เรื่องนี้ยาวไหมคะ ยาว ดูสิ อ่ะ สไลด์ที่หนึ่ง สไลด์ที่สองก็ยังไม่จบ ยาวมาก สมมุติว่านักเรียนไปอ่านกันเองแล้ว เรามาดูตัวอย่าง สาระสำคัญที่เขาย่อมาแล้วนะคะ เขาจับใจความสำคัญมาแล้ว ประเมินผล อ่ะ ผลการประเมินการอ่านออกเสียง เขียนได้ คิดคำนวณได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนสังกัดสพฐทั่วประเทศปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ข้อเท็จจริงคือ นักเรียนส่วนใหญ่มีปัญหาในการอ่านคำที่มีตัวการัน ข้อคิดเห็นนะคะ ปัญหาดังกล่าวคาดว่าจะหมดไปในอนาคต ซึ่งต้องใช้เวลาใช่ค่ะ เมื่อนักเรียนโตขึ้นนักเรียนจะแยกแยะคำที่มีตัวการันง่ายมาก แต่สำหรับเด็กป สาม เขาก็ยังอาจจะแบบงงบ้างนะคะ อ่ะ เมาส์อันนี้ตัวเล็กมาก ต่อมาข้อคิดเห็นนะคะ อ่ะ ความน่าเชื่อถือของข่าว มีความน่าเชื่อถือเนื่องจากมีข้อมูลทางสถิติประกอบ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ผู้ที่เกี่ยวข้องจะนำไปแก้ไขและรณรงค์ในเรื่องการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณของนักเรียน ส่วนนักเรียนก็จะพยายามฝึกฝนและพัฒนาตนเอง เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราไม่ได้อ่านเรื่องเต็ม ของเรื่องนี้เลย แต่เรามาอ่านตรงที่เขาอ่านจับใจความและนำมาย่อให้เราแล้ว แล้วอ่านแค่นี้เรารู้เลยปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรคะ นักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องอะไร เรื่องการอ่านคำที่มีตัวการัน ย่อข้อความหรือเรื่องที่ยาวให้สั้นด้วยใจความของตัวเอง แต่ยังคงสาระ อ่า ของเรื่องไว้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องสั้นเหมือนกันค่ะ อ่านเรื่องสั้น แล้วนำมาย่อใจความสำคัญ อ่านประวัติตัวละครในวรรณคดี หนึ่งสไลด์ สองสไลด์ นำมาย่อได้หนึ่งสไลด์ เห็นไหมคะ จากเรื่องที่ยาวสามารถเขียนให้สั้น และยังคงสาระสำคัญไว้ได้ ต่อมาสารคดี หนึ่งสไลด์ สองสไลด์ ย่อได้หนึ่งสไลด์ เห็นไหมคะ เขาก็จะย่อเอาเฉพาะประเด็นที่สำคัญ งานเขียนประเภทโน้มน้าว เรามาช่วยลดโลกร้อนด้วยการแยกขยะกันเถิด อันนี้ในหนังสือของเรามีนะคะ สามารถอ่านได้ ก็จะย่อได้หนึ่งสไลด์ เห็นไหมสาระสำคัญคือการคัดแยกขยะ นอกจากช่วยลดปริมาณขยะแล้วยังช่วยบรรเทาปัญหาโลกร้อนได้ อ่ะ เราอ่านแค่ตรงนี้เราก็เข้าใจแล้วนะคะ เพราะเขาดึงเอาเฉพาะส่วนที่เป็น อ่า เนื้อหาสำคัญออกมา สรุปเลยนะคะ การอ่านจับใจความเป็นการอ่านเพื่อจับประเด็นสำคัญของเรื่อง การฝึกอ่านเร็วจะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น การอ่านจับใจความสำคัญได้ดีมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้อ่านสามารถนำข้อคิดที่ได้จากเรื่องที่อ่านไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอเค จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องการอ่านจับใจความและการอ่านเร็วนะคะ เรามาดูงานที่ครูจะให้เราทำ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า เจ็ดสิบแปด อ่ะ เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า เจ็ดสิบแปด นะคะ เรื่องที่สาม อ่ะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด โอเคนะคะ โดยเขาจะกำหนดเรื่อง การเรียนรู้วิชาได้ดี อ่ากำหนดเนื้อเรื่องมาให้ หนึ่งเรื่อง อันนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่าในแบบฝึกหัดของหนูอะถ้าเปิดแบบฝึกหัดตามครูนักเรียนก็จะเข้าใจนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งถามว่านักเรียนใช้เวลาในการอ่านพระบรมราโชวาทนานเท่าใด ครูจะให้นักเรียนอ่านนะคะ แล้วก็จับเวลา สมมุตินักเรียนอ่านได้สองนาทีนักเรียนก็บอกว่าใช้เวลาอ่านสองนาที บางคนบอกสามนาทีก็ได้ไม่มีผิดนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านเนื้อเรื่องเสร็จแล้ว นักเรียนก็จะมาตอบคำถามค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วระบายวงกลม ตัวเลือกในช่องคำตอบให้เต็มวง ข้อหนึ่ง ข้อใดคือใจความสำคัญของพระบรมราโชวาทข้างต้น เห็นไหมคะ อ่ะ นักเรียนอ่านเรื่องการเรียนรู้วิชาได้ดี แล้วนำมาตอบคำถามหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า สมมุตินักเรียนตอบข้อหนึ่ง นักเรียนก็ใช้ดินสอนะคะ อ่า วงกลมตรงนี้ ตรงนี้เอาไว้เฉลยนะคะ ตรงที่ครูปิดนี้ ก็เสร็จแล้ว ข้อสอง นักเรียนก็ อ่ะ วงไปนะคะ ให้อ่านเนื้อเรื่องก่อนนักเรียนถึงจะทำข้อสอบได้ หนึ่งจุดสาม เขาถามว่าให้นักเรียนวิเคราะห์ข้อคิดเห็นที่ปรากฏในพระพระบรมราโชวาทหนึ่งเรื่อง อ่า สมมุติแนวคำตอบหรือตัวอย่างคำตอบนะคะ การเรียนรู้วิชาได้ดีย่อมเป็นผลมาจากการที่ อ่า การมีที่เรียนดี มีครูดี มีโอกาสเหมาะสม อืม นักเรียนคะ ข้อนี้ครูจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ในแบบทดสอบนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะคะ ในแบบทดสอบใน Google Form นะคะ แต่ว่านักเรียนจะต้องทำในแบบฝึกหัดก่อน ต่อมาข้อ หนึ่งจุดสี่ อ่ะ ขอดูในนี้แล้วกัน หนึ่งจุดสี่ ให้นักเรียนบอกข้อคิดเห็นที่ได้จากพระบรมราโชวาทหนึ่งข้อ พร้อมทั้งอธิบายว่าจะสามารถนำข้อคิดนั้นไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างไร นำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้เราเปิดมาที่หน้า แปดสิบ แล้วนะคะ ตัวอย่างคำตอบเขาบอกว่า ข้อคิดที่ได้คือสิ่งสำคัญที่สุด ในการทำให้เรียนรู้ได้ดีคือตัวเรานั่นเอง นำข้อคิดนี้ไปใช้ประโยชน์ตามสุภาษิตที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ตัวอย่างคำตอบ นักเรียนก็ดูตัวอย่างในนี้แล้วก็เลือกตอบคำถามได้ ต่อมาเรื่องที่สองที่นักเรียนจะต้องทำคือ กินอาหารตามวัยห่างไกลโรค โจทย์มีอยู่ว่าให้นักเรียนอ่านบทความต่อไปนี้โดยจับใจความ โดยจับเวลาในการอ่านแล้วตอบคำถาม อ่า นักเรียนก็อ่านเรื่องที่สอง อ่านเสร็จแล้ว ใช้เวลาในการอ่านกี่นาที ตัวอย่างเช่น นักเรียนอาจจะบอกว่าใช้เวลาอ่านสามนาทีก็พอนะคะ ทำเหมือนข้อที่หนึ่ง เรื่องการศึกษาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ อ่ะ ตอบแค่นี้สั้นๆก็ได้ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำแบบทดสอบกัน แบบทดสอบมีสามข้อ โดยครูจะให้เป็นหัวข้อที่สองใช่ไหม เป็น สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง ทำลงในแบบฝึกหัดได้เลย อ่า สมมติ สมมตินะคะ สองจุดสอง และก็จะมาเป็น สองจุดสาม อ่า นักเรียน เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ข้อ สองจุดสาม นะคะ ให้นักเรียนบอกข้อเท็จจริงจากเนื้อเรื่องสองข้อ อ่า สมมุติว่าข้อหนึ่ง กลุ่มเด็กวัยรุ่นอยู่ในช่วงอายุ สิบถึงยี่สิบสี่ ปี อ่า ถูกต้อง เพราะว่ามันมีเนื้อความอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่ไง อ่า สอง เด็กวัยรุ่น อ่า เด็กวัยเรียนและเด็กวัยรุ่นเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโต เติบโต ใช่ค่ะ เป็นข้อเท็จจริง ต่อมาให้นักเรียนบอกความรู้หรือความคิดที่ได้จากเรื่องหนึ่งข้อ พร้อมทั้งอธิบายให้ชัดเจนว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างไร ตัวอย่างคำตอบก็คือ การรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่และสามมื้อ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับวัยที่กำลังเจริญเติบโต จะนำความรู้นี้ไปปฏิบัติในการรับประทานอาหารเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของตนเอง อ่า นี่คือตัวอย่างคำตอบนะคะ นักเรียนก็จะต้องทำ ต่อมาเรื่องที่สาม เด็กไทยใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อเล่นเกมสูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นักเรียนอ่านเรื่องแล้วจับเวลาในการอ่านเหมือนเดิมนะคะ อ่า สมมติว่าเรื่องนี้นักเรียนบอกว่านักเรียนใช้เวลาในการอ่านข่าวนานเท่าใด นักเรียนตอบเลยใช้ในการอ่าน สาม นาที อ่า สมมติบางคนบอก สาม นาที ห้าสิบ วินาทีก็ได้นะคะ อืม หรือจะสองนาทีก็ได้ หรือจะสี่นาทีก็ได้นะคะ ครูไม่ว่า แต่ขอให้จับเวลาจริง นักเรียนจำเป็นจะต้องอ่านนะคะ ในแต่ละเรื่องตั้งแต่เรื่องที่หนึ่ง อ่า การศึกษาเรื่องที่สอง การ อ่า เลือกทานอาหาร กินอาหารตามวัยห่างไกลโรค และเรื่องที่สามก็คือเด็กไทยใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่านักเรียนจะต้องเอามาตอบคำถามตรงนี้ ข้อใดคือสาระสำคัญของข่าว เออ เลือกเลย ข้อนี้ถ้าในแบบทดสอบ Google Form ครูจะให้เป็นข้อ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง และ สามจุดสาม นักเรียนก็อ่ะ สมมุตินะ อันนี้ครูไม่ได้เฉลยนะคะ ครูทำตัวอย่างให้ดูนักเรียนก็วงกลม ฝนระบายตรงนี้ให้เรียบร้อย เขาบอกว่าข้อ สามจุดสาม ให้นักเรียนบอกข้อเท็จจริงที่น่าเชื่อถือจากข่าวข้างต้นหนึ่งข้อ พร้อมแสดงเหตุผลประกอบว่าเพราะเหตุใดจึงน่าเชื่อถือตัวอย่างเช่น ข้อเท็จจริงคือเด็กไทยใช้บริการอินเทอร์เน็ตในร้านเพื่อการเล่นเกมมากที่สุด ข่าวนี้น่าเชื่อถือ เพราะมีที่มาจากผลการวิจัยซึ่งระบุชื่อสถาบันที่ทำการวิจัยไว้อย่างชัดเจน จริงไหม จริง นี่ไง น่าเชื่อถือ เพราะมาจากคอลัมน์ข่าว แล้วก็นี่ไงคะ สถาบันการวิจัย ซี เอ็ม อาร์ เห็นไหมคะ มีความน่าเชื่อถือ ที่เขานำมาจากตรงนี้ จบแล้วเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูก็จะส่งนะคะ Google Form ข้อสอบ Google Form ให้นักเรียนทำ ตัวอย่างเช่น อันนี้ของป หกทับหนึ่งนะคะ แบบทดสอบออนไลน์เรื่องการอ่านจับใจความอ่ะก็เลือกเลยนะคะ ติ๊กเลือก หกทับหนึ่งนะ เลขที่เท่าไหร่ ติ๊กเลือกนะคะ ข้อที่หนึ่งเลือกเลย นักเรียนก็เอาแบบฝึกหัดเล่มนี้ค่ะ ที่นักเรียนทำมาดู เห็นไหมคะ อ่า เรื่องการศึกษา ครูก็จะบอกว่า อ่านเรื่องการการเรียนรู้วิชาได้ดี และตอบคำถามข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม ครูก็จะใช้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม อ่า ต่อมาข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ เราให้นักเรียนอ่านเรื่องกินอาหารตามวัยห่างไกลโรค และตอบคำถามข้อ สองจุดหนึ่ง ถึงข้อ สองจุดสาม นักเรียนก็เทียบในแบบฝึกหัดตัวเองดู อ่า สองจุดสอง สองจุดสาม และเรื่องที่สามก็คือ อ่านเรื่องเด็กไทยใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการเล่นเกมสูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วตอบคำถามข้อ สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดสาม นักเรียนก็เอาคำตอบในแบบฝึกหัดเล่มนี้ ลงมาตอบนะคะ เสร็จแล้วข้อสิบ อ่า ข้อใดไม่ใช่จุดประข้อใดไม่ใช่จุดมุ่งหมายของการอ่านจับใจความ ข้อนี้นักเรียนจะต้องตอบคำถามเองนะคะ สำหรับ คนที่ทำแบบทดสอบนะคะ สิบ ข้อ สิบ คะแนน ผ่าน หก คะแนน เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว มันก็จะลิงก์นะคะ อ่า ชื่อนักเรียน คะแนนของนักเรียนเห็นไหมคะ ครูจะนับ อ่า ข้อสอบ การทำข้อสอบเพียงครั้งที่หนึ่งของนักเรียนเท่านั้น สมมุติว่าเด็กชายคิดดีนะคะ ทำมารอบที่หนึ่งได้ เจ็ดคะแนน อ่ะ ถือว่าผ่าน เด็กหญิงวันดีทำรอบที่หนึ่งได้สองคะแนน ก็คือเด็กหญิงวันดีเนี่ยสอบไม่ผ่าน เด็กหญิงวันดี อ่า ทำใหม่รอบที่สองได้เจ็ดคะแนน นะคะ เป็นการสอบซ่อมนะ สอบครั้งที่สองค่ะ เป็นการสอบซ่อม ครูก็จะปัดให้เด็กหญิงวันดีแค่หกคะแนน เมื่อนักเรียนทราบคะแนนแล้วรู้ตัวว่าตัวเองสอบไม่ผ่าน ให้ทำการสอบใหม่ทันทีนะคะ โดยครูจะนับเอาคะแนนครั้งที่หนึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบเท่านั้น ส่วนครั้งที่สองหรือครั้งที่สามครูจะนับว่าเป็นการสอบซ่อม แต่สำหรับใครที่ผ่านหกคะแนน เจ็ดคะแนน แปดคะแนน เก้าคะแนน สิบคะแนนแล้ว ทำเพียงหนึ่งรอบก็พอ สมมุติว่า เด็กชายก้า ทำรอบที่หนึ่งได้หกคะแนน ผ่านแล้ว แต่เด็กชายก้ารู้สึกว่าอยากได้คะแนนมากกว่านี้ แอบทำครั้งที่สอง แล้วได้สิบคะแนน ครูก็จะนับคะแนนครั้งที่หนึ่งของเด็กชายก้าเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะลิงก์มา อ่า สมมุติว่า เด็กหญิงวรัญญา ทำวันที่สิบหกเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที คะแนนที่ได้ สิบสาม คะแนนเต็ม ยี่สิบ คะแนน ห้อง หกทับหนึ่ง เลขที่สิบ เห็นไหมคะ มันจะ มันจะลิงก์มาแบบนี้เลย ครูก็จะมาตรวจว่า อ่ะ ต่อมาเด็กชายมนัสศิวา เด็กชายพลันยู เด็กหญิงดารุณี เห็นไหมคะ ครูก็จะเอาคะแนนตรงนี้มากรอกในใบรายชื่อ ถ้าครูมันก็จะลำดับเวลามาให้ด้วย นักเรียนเข้ามาทำเวลาไหน เขาก็จะระบุเวลาอย่างชัดเจน การเช็คชื่อก็เหมือนกันนะคะ จะระบุเวลาให้ชัดเจนเลย เพราะฉะนั้น นักเรียนต้อง ทำรอบที่หนึ่งให้ได้คะแนนสูงที่สุดหรือว่ามากที่สุดนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำข้อสอบนะคะ ขอให้ได้คะแนนเยอะๆ สิบ คะแนนเต็มนะคะ สวัสดีค่ะ